สะพานรถลงสะพานรถเลี้ยวซ้ายรถเลี้ยวขวารถเลี้ยวซ้ายรถเลี้ยวขวาช้ากระตุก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 เก่งมากหันหน้าที่ พี่ขอตบมือครั้ง เอาใหม่ตบมือ5 ครั้ง
ตบให้ดังกว่านี้ ตบใหม่อีกสักที ตบอีกทีดังๆ
เก่งมากสติครบนะกลุ่มเนี้ย
โอ้ครบจริง
พร้อมเริ่มกิจกรรมกันหรือยัง พร้อมไหมพร้อมไหม ออกมาขออีกรอบพร้อมไหมพร้อมไหม เรามาเริ่มกิจกรรมแรกกันเลยดีกว่า กิจกรรมแรกเนี่ยชื่อว่า LCA เด็กๆรู้จัก LCA กันไหมยิ้มไปกล้องยิ้มไปกล้องรู้จัก LCA กันไหมคะ รู้จักไหม LCA ไม่รู้จัก วันนี้พวกพี่จะมาทำให้เด็กๆทำความรู้จักกับ LCA กัน LCA เนี่ยชื่อภาษาอังกฤษคือ Life Cycle Assessment โดยที่ Life เนี่ยแปลว่าชีวิตค่ะ
ส่วน Cycle เนี่ยแปลว่าภาษาอะไรครับ
Assessment แปลว่าผลิตภัณฑ์นะคะ โดยที่ LCA เนี่ยจริงๆแล้วมีทั้งหมด 7 ขั้นตอน แต่วันนี้พวกพี่จะมาอธิบายให้เด็กๆทั้งหมด 5 ขั้นตอนหลักๆ เพื่อความเข้าใจง่ายนะคะ
ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับนั่นก็คือการได้มาซึ่งวัตถุดิบตัวอย่างวัตถุดิบที่เราจะนำมาใช้ในการผลิตสิ่งต่างๆนะครับจะเป็นพวกน้ำมันดิบทรัพยากรป่าไม้หรือแร่ธาตุครับผม ขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนต่อไปครับหลังจากเราได้วัตถุดิบมาแล้วเราก็จะทำการผลิตเป็นสิ่งต่างๆที่เราต้องการเช่นผลิตเป็นหลอดหรือผลิตเป็นขวดครับผม หลังจากได้ วัสดุมาแล้วเนี่ยเราก็จะส่งไปตามสถานที่ต่างๆครับเช่นศูนย์กระจายสินค้าและส่งไปยังร้านค้าต่างๆครับผม เมื่อกระจายไปยังสถานที่ต่างๆแล้วมันก็จะถึงมือผู้บริโภคใช่ไหมครับผู้บริโภคเนี่ยขอไปครับผู้บริโภคเนี่ยก็จะนำวัสดุต่างๆไปใช้ในชีวิตประจำวันครับผม และขั้นตอนสุดท้ายเมื่อผู้บริขอไปครับ
เมื่อผู้บริโภค
เมื่อผู้
เมื่อผู้บริโภคเนี่ยบริโภคเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะกำจัดโดยวิธีการฝังกลบ การเผาหรือการนำไปรีไซเคิลเพื่อนำไปใช้ใหม่ค่ะ และต่อไปนะคะจะเป็นวงจร LCA ที่ถูกต้องก็คือจะมี 7 ขั้นตอนใช่ไหม แต่เมื่อกี้พี่บอกว่าวันนี้เราจะมาอธิบายให้ฟังกี่ขั้นตอนนะ 5 ขั้นตอน เด็กๆ เดี๋ยวต่อไปจะเริ่มกิจกรรมกันแล้ว พี่จะขออธิบายกิจกรรมแบบคร่าวๆให้เด็กๆฟังนะคะ ตอนนี้เราแบ่งกันเป็นกลุ่มใช่ไหม พี่จะให้แต่ละกลุ่มเนี่ยจับเป็นวงกลมสัญลักษณ์
เศรษฐีนะครับเศรษฐี เป็นไงบ้างครับน้องๆเป็นไงบ้าง
แล้วก็จะมีแผ่นป้ายให้เด็กๆกลุ่ม
น้องๆรอดไม่ดื้อเลยครับ
แต่อ่อมนิดหน่อยแต่ก็
ละ 10 แผ่น
พี่ดื้อใช่ไหม
แต่ว่าคำตอบของแผ่นป้ายเนี่ยจะมี
ไม่ดื้อครับ
อ๋อ
แค่5 แจกนะครับ
ดูหน้าไว้นะครับ
ส่วนอีก5คำตอบก็คือจะเป็นคำตอบที่ผิดนั่นเอง
ไม่ดื้อครับไม่ดื้อ
พี่มีเด็กๆให้เด็กๆเลือก2อย่างแล้วอ่ะ LCA ของหลอดกับ LCA ของขวดน้ำเด็กๆอยากได้ของอะไรคะ ขวดน้ำเอาขวดน้ำใช่ไหม เอา หลอดยกมือขึ้น
งั้นพี่ขอ
อ่ะงั้นเอาขวดน้ำแล้วกันเนาะ
พี่ขอเป็นขวดน้ำนะครับ
เดี๋ยวอธิบายอีกรอบนึงนะก็คือให้เด็กแบ่งกลุ่มเนาะแล้วก็แต่ละกลุ่มเนี่ยจะได้แผ่นป้ายทั้งหมด10แผ่นจะมี5คำตอบที่ถูกต้องและ5คำตอบที่ผิดพี่จะให้เด็กๆเรียงจากขั้นตอนที่1 2 3 4 5จากบนลงล่างนะคะพี่จะใบ้ว่าขั้นตอนที่1ของการเกิดขวดน้ำคือการขุดน้ำมันดิบจำไว้นะการขุดน้ำมันดิบแล้วก็ขั้นตอนที่2 3 4 5ให้เด็กๆไปพิจารณากันเอาเองเอาลุกขึ้นแล้วก็ตัดแถวเป็นวงกลม ตั้งกลุ่มเป็นวงกลม จะทำได้ไหม แถวได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม แถวได้หรือเปล่า พวกเราจะทำได้ไหมที่คุณครู ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม แถวได้หรือเปล่า
อุ้มกลุ่มนี้ถอยไป น้องน้องกลุ่มถอยไปเลย
เด็กๆคะอย่าเก็บมาหน่อยมันเปียกไหม มา
ได้นะครับในพื้นที่ข้างหลัง
พี่สตาฟคะลานดนตรีที่ไหนเหรอคะ เด็กๆ
เดี๋ยวให้พี่สตาฟแจกกระดาษกิจกรรมเลยนะครับ
วันนี้ได้รับความอนุเคราะห์จากห้อง e-sport นะครับ สวัสดีครับกิจกรรมของ ค่ายวิทยากรแกนนำมารับพลังงานและฐานนี้เป็นฐาน LCA นะครับ
เดี๋ยวพี่
แล้วก็คัดแยกขยะ
จะให้เวลาเด็กๆทั้งหมดกลุ่มละ 4 นาทีโดยกลุ่มไหนเสร็จแล้วนะคะ
เด็กก็ได้รู้เรื่องของ LCA วัฏจักร
ให้เด็กๆยกมือสุดแขนย้ำนะคะ
คาร์บอนของผลิตภัณฑ์
สุดแขน สุดแขนทุกคนเลยนะ ใครไม่ยก ไม่กดให้ ไหนพร้อมหรือยัง ถ้าเสร็จแล้วพี่ให้ทำอะไรนะ ใครยกมือ ยกมือสุดแขนทุกคน สุดแขนทุกคนนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยัง พร้อมไหมพร้อมไหม พร้อมไหมพร้อมไหม เอ๊ จะเวลา4 นาทีนะคะ 3 2